สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับ แกะไปบ่นไปกับบอยปืนจีนขอบ่นหน่อยเถอะ คือ ในรีวิวผมอะหลายๆครั้งผมทำรีวิวออกมา สอนซ่อมสอนอะไรเนี่ย เออรบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยช่วยช่วยดูกันหลายๆรอบก่อนซ่อมแล้วช่วยฟังชัดๆนะครับว่าผม ใช้อะไรบ้าง นะครับ คือมันมีเคสมาเคสนี้ครับ คือว่าธรรมดาเนี่ย เจ้า ปืนอันอันอันนี้แม็กมารุอิเลยนะแม็กมารุอิอ่าหลายๆยี่ห้อเนี่ยบางยี่ห้อมันไม่มีรองตูด บางยี่ห้อรองตูดหลุดเวลาคุณเติมแก๊สปุ๊บมันจะฟูฟี่ฟูฟี่ออกใช่ไหมเสียงมันจะไม่เงียบแล้วมันทำให้เปลืองแก๊สคราวนี้วิธีทำผมผมคือผมเลยบอกว่าให้คุณไปหา batt li'po ที่เสียเสียแล้วเห็นไหมตัวเนี้ยนี่เกือบระเบิดนะเนี่ยแต่ผมยังเก็บไว้เพราะผมจะเอาสายมันนะอย่างเงี้ยปุ๊บมาแล้วก็ ตัดสายแล้วก็ฝานขอขอย้ำนะครับว่าสายไฟซิลิโคนของ batt li'po นะครับนะไม่ใช่นี่เห็นไหมเห็นอะไรไหมเห็นเห็นขาวไหม อ่าดูชัดๆไม่ใช่หลอดหลอดปากกาหรืออะไรสักอย่างพลาสติกแข็งไม่ใช่นะครับคุณต้องใช้สายไฟนิ่มๆเพื่อจะทำเป็น o-ring นะผมเห็นหลายเคสแล้วอ่ะคือ แล้วเขาก็ชอบพูดว่าก็ผมดูตามรีวิวพี่บอยแล้วก็ทำตาม ผมบอกนะครับว่า ให้ใช้สายไฟซิลิโคนย้ำ สายไฟซิลิโคนของ batt li'po ที่เสียแล้วนะครับอ่าอย่างเงี้ยตัดสายไฟแล้วก็แบตทิ้งไปนะครับเบอร์นี่เบอร์นี่มันเพิ่งมาเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับ ให้ตัดสายไฟไว้มาเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูทำพร้อมกันเลยนะครับนะ แล้วเดี๋ยวเราจะแกะไอ้เจ้าตัวปัญหาให้ดูด้วยนะครับอ่าไกลตัดปึ๊บนี่เอาสายไฟออกมานะครับแล้วก็เอาเส้นทองแดงมันออกแล้วมาดูของคนที่เขาส่งมาซ่อมครับ เห็นเลยไหม อย่างที่ผมผมผมอยากจะบอกว่าเฮ้ยผมบอกว่าให้ใช้สายไฟเว้ย ไม่ใช้อ่าหลอดปากกาหลอดกาแฟ หลอดพลาสติกแข็งผมว่าต้องเป็นอ่ายางนิ่มๆนะครับใช้คำว่ายางนิ่มๆยางนิ่มๆนะครับเดี๋ยวเรามาแกะออกกันนะครับเนี่ยพอถึงเวลาเราทานอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันยาวขนาดนี้มันอัดมันจะอัดไม่เข้าเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมันจะเติมไม่เข้าแล้วพวกคุณก็จะบอกว่าเอ้ยผมทำตามพี่บอยแล้วมันทำไม่ได้ ฟังหลายๆรอบนะครับนะโอเคนะไม่หวังดีไม่มาบอกขนาดนี้หรอกโอเคป่ะล่ะนะมาดูเดี๋ยวจะแกะออกให้ดูนะครับหาอะไรเล็กๆก่อน นะแหย่เข้าไปเอาออกมาก่อน เอออุ้ยออกมาแล้ว นั่นแหละเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูจัง หล่นลงไปละหล่นไปไหนเนี่ย เอหล่นไปไหนหล่นไปไหนหล่นไปไหน โอเค ข้ามไป มันเป็น หลอด <laughs> เหมือนหลอดปากกาไม่ใช่นะครับใช้สายไฟซิลิโคนนะอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้คัตเตอร์หรือใช้มีดบางๆนะครับฝาน มองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็น เมื่อก่อนตอนหนุ่มๆนี้ผมยังโอเคนะแต่ตอนนี้อายุเยอะแล้วตาผมไม่ค่อยดีนะครับนะ นั่นแหละฝานบางๆมันจะงับมือผมไหมเนี่ย ฝานบางๆพยายามให้บางที่สุดนะเพราะว่าพอถอดออกมาปุ๊บมันจะกลายเป็นรูป o ring นะโอเคไหม นะมาดูพร้อมกันมาดูพร้อมกันเดี๋ยวขอเล็งก่อนนะ คือมันจะกัดมือผมไหมวะเนี่ย โอเค อุ้ย ผมทำบางที่สุดได้เท่านี้ธรรมดาธรรมดาต้องใช้คัตเตอร์เอ้ใช้ใช้มีดโกนนะครับนี่ นะครับเอาให้บางที่สุดนะ นั่นแหละแล้วใส่มันกลับเข้าไปนะครับใส่มันกลับเข้าไปที่รูอย่างนี้ใส่กลับเข้าไปนะครับนะ นี่เราทำสดๆพร้อมกันเลยนะ เขายังเนี่ย โอ้ติดที่นิ้ว เดี๋ยวนะปึ๊บนะครับแล้วหากระป๋องแก๊สที่ ที่จะหมดแล้วอ่ะนะครับเนี่ย พอมันเล็งเล็งมาตรงรูนะแล้วก็กดมันลงไปอย่างนี้นะครับอันเนี้ย ทำรองตูด เห็นไหม คราวนี้เงียบกริบ มันจะเข้าอยู่ในนี้เห็นไหม เห็นไหม แล้วก็ลองเติมแก๊สดูนะครับ เห็นไหมเข้าละ แล้วเวลานั่นอย่าไปดึงปื้นอย่างนี้ดึงปื้นอย่างนี้มันไปดันทำให้ไอ้ไอ้รองตูดมันหลุดนะครับนะ นั่นแหละมาโอเคไหม เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เอออย่างที่บอกผมบอกทุกคนนะเวลาดูรีวิวผมดูวิธีการซ่อมเนี่ย ช่วยฟังชัดๆนะครับฟังชัดๆหลายๆรอบ ผมบอกว่าใช้ ใช้สายซิลิโคนนะครับไม่ใช่ใช้ไอ้ไอ้ไส้ปากกาโอเคนะ แล้วมีอะไรดีๆจะรีวิวให้ดูอีกโอเคนะครับสวัสดีครับ